อ่าสวัสดีค่ะวันนี้ปุ๊กจะ พามาแนะนำเนาะร้านที่ซอยร่มเย็น
ใช่ครับ
ของจังหวัดสมุทรปราการเขตพระสมุทรเจดีย์อันนี้เราจะมาหาน้องบอสนะคะ
สวัสดีครับผมพีรพัฒน์บุญนาคบอสฮะ
ค่ะน้อง
ร้านตั้งอยู่ที่ซอยร่มเย็น ก่อนถึงวัดใหญ่ครับพระสมุทรเจดีย์
อ่าค่ะน้องบอสเปิดกับ PayPoint นี่มากี่ปีแล้วคะ
สองปีกว่าๆครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเลยเลยปกติทุกอย่าง
ตั้งเออ
การใช้งานมันใช้งานง่ายมากครับไอ มันไอแบบ หลายๆอย่างอ่ะเราบอกปัญหาไปมันแป๊บเดียวมันก็ได้รับการตอบมาแล้วว่ามันเกิดจากอะไรแบบนี้ครับ เดือนเดือนหนึ่งก็ ถ้ามีลูกค้าพอประมาณก็สามพันถึงสี่พันแต่ถ้าลูกค้าเยอะก็เกือบเกือบสี่พันกว่าๆก็พอประมาณพอใช้จ่ายในนี่ได้ฮะแล้วเราเป็นบ้านของเราเองไม่ได้เช่าพื้นที่มันเลยทำให้แบบ
อ๋อ
เป้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เราได้ใช้ได้อยู่ เคอรี่ครับ
ของเคอรี่ลูกค้าขายเคอรี่เนาะเคอรี่มีประสบปัญหาในการของหายหรือว่าใดๆบ้างไหมเอ่ยที่ใช้ใช้
มันถ้าเคยมีก็เคยมีแค่ช่วงแรกๆฮะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วเคยมีแค่ช่วงแรกๆเลย
อืม ก็พนักงานก็เข้ารับปกติอย่างนี้
นานๆที ใช่ครับ ทาง PayPoint นี่มันเป็นเว็บที่มันใช้งานง่ายมากเลยครับจากที่ลองใช้มา แล้วมันสะดวกสบาย เอ่อ PayPoint ช่วยเหลือก็แอดมินตอบไวเหมือนกัน
อ๋อต่อไปตอบโจทย์ได้นะคะ
ใช่ครับตอบไวตอบโจทย์มาก
รายรายได้ก็เป็นตามจริงเนาะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นขอบคุณมากเลยค่ะน้องบอส
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ